ขณะนี้ กำลังลงมือก่อสร้างทำกุฏิ ที่พักพระเพิ่มเติมณวัดป่ามณีการ ตอนนี้ไม่พอเวลาเข้าพรรษากุฏิไม่พอ ทำเพิ่มเติมก็จะมีทั้งพระทั้งเณร หรือวิศวกรใหญ่หันมายิ้มหน่อยวิศวกร เนี่ยยิ้มให้แฟนคลับหน่อยครับอ่าวิศวกรก็มาคุมงานเองเลย จะทำเพิ่มเติมให้มันพอใช้กัน เพราะว่าในพระวินัยเวลาเข้าพรรษา ก็ต้อง ที่มุงที่บัง เดียวๆห้ามอยู่ด้วยกัน เพื่อความวิเวกนะ เลยจำเป็นต้องทำ ก็เลย จะทำแบบนี้ลักษณะแบบนี้เอารอบสระ สระบัวนี่แหละ นะมันก็ยกพื้นสูงยามหน้าแล้งเราก็อยู่ใต้ถุนกุฏิได้ มันจะร่มเย็นดี ก็กึ่งกึ่งสองชั้นนั่นแหละ นะเลยยกพื้นสูง ที่ยกพื้นสูงก็คือว่ามันจำเป็นเราไม่ต้องไปถมที่นะประหยัดเงินหน่อย นะตรงนั้นตรงถนนก็เป็นคันกั้นน้ำอยู่แล้วนะ ก็จะเดินขึ้น กุฏิจากถนนก็มานี้ พื้นมันสูงก็ให้มันสูงขึ้นอีกนิดหนึ่งก็ ให้หน้าแล้งเราใช้ประโยชน์ได้ หลบร้อนหลบอะไรได้นั่งภาวนากันได้ หลังนี้ก็เลยมีระเบียงข้างหน้าสักหน่อยไว้กลางกฎ นะ เวลาทำความภาคความเพียรขณะนี้กำลังทำการก่อสร้างอยู่ ถ่ายรูปมาให้ญาติโยมได้ร่วมกันอนุโมทนา หรือใครจะร่วมบุญกับทางวัดป่าก็ ขออนุโมทนายินดีด้วย น้องกรว่าไงสูงขนาดนี้พอไหมครับ วิศวกรใหญ่
พอครับ
ขอดูหน้าหน่อยสิหันมานี้หน่อยสิให้แฟนคลับได้ชื่นใจหน่อย เชิญแฟนคลับร่วมบุญด้วยกันครับ
ชวนแฟนคลับร่วมบุญด้วยกันครับ
ทำอะไรล่ะสร้างกุฏิ
ทางกุฏิ
ที่ไหน
นี่ครับ
เอออ๋อตรงนี้ครับ ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ไหน
ข้างหลังวัดครับ
วัดอะไรเนี่ย
ข้างหลังวัดป่ามณีการ
วัด เออวัดป่ามณีการโอเค
เรามาใส่นี้เหรอ?